อยากขึ้นอะไรขึ้นอะไรโอ้ย
หืม
ก่อนทางกูหน่อย อัดเอออัด
Double kill.
ก่อนสู้ได้ก่อน
เจอฝาแฝด
วะ วะเฮ้ย เชี่ย
นี่แหละถ้าคนตึงเขาแต่งกันมันจะมีคนแต่งตาม ถึงไหมวะ
ไม่ถึง
ชิ กูถึง
เชี่ยแล้วไงมีตัวโดดข้างหน้ากูอีกโอ้ย จะโดดแต่ข้างหน้ากูอยากจะ
มาแล้วชิ
ลากหัวแบบนี้โอ้โอ้กล้ากล้ากูเจอคู่หูมึงกล้ากูเจอคู่หูมึง
สวัสดี
กล้ากูเจอคู่หูมึง
มันอยู่ไหนชิมันอยู่ไหน
อยู่กับกูเนี่ย
อู้ชิโอ้โห
ตายเลย
คมจัด
มันเอา เอ เค มาลูดหัวกูอะ มาแล้วดิเรียบร้อยเรียบร้อยช็อตนี้ช็อตนี้ เอ็ม พี ลากหัว เอ็ม พี ลากหัวต้องมา เอา
ว่ามันถอยเลยหรือเปล่า
มีสเต็ปนั่งหลบ
อืมว่าขั้นต่ำนี้มันต้องเล่นถึงสี่ทุ่มกว่า
บ่ไหววะแม่งซับกูน่าจะไล่มืดตอนอะ
เฮ้ยอาร์ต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 เอาดีๆกำลังลงไปหา
ชี้ ชี้เชี่ยวนี่
เฮ้ย พ่อมึงอะ
เฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำ รีบร้องเหรอ
แต่งหมูเด้งเนี่ยไปเล่นนะ
มันมันใช้กี่เพชรได้ชิมูเด้ง
มันเด้งแจกฟรี
เออแจ้งฟรี
แม่นบ่แจ้งที่ไหนวะ
กิจกรรมมันแจก
เนี่ยกูใส่เกมหมูเด้งเลย
มันแจกฟรีวะ มันแจกอยู่ไหนอะไอ้เชี่ย
คือ
เออ
กิจกรรม
แจก
นี่ไง เล่นโหมดหัวไปสิบเกม บูย่าสามครั้งกดดิ
กูขาดอีกหนึ่งครั้งกูก็ได้ไอวอลแล้ว
เล็กๆอยากได้หมูเด้ง
อืม
เปลี่ยนแต่เป็นไง
ลืมที่บอกแค่นี้นะน้อง
ที่ขี่มังกรขี่เป็ดแล้วก็ เหยียบนกเนาะแม่งปราบจัดอะเหยียบนกเลย
ใครเหยียบนกวะ เออ
ไม่เจอเอทีครับ แล้วใครโดนยิงใครโดนยิง ใส่กันเลยตอนนี้ใส่กันแล้ว นัว เฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยกระเทยยิงกู ไหลยัดไหลยัดไหลโอ้โหย นี่นี่นี่โดนเล่นโดนเล่นน้องน้องโดนเล่นนี่เป็นไง ไงเจอของจริงเข้าไปอ่ะ
ชุบแบบสวยๆ หืม
มาดิมาดิมาดิ อย่ามาวัดกับพี่น้อง อยากขึ้นอะไรขึ้นอะไรโอ้ย
หืม พี่พูดอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยอย่ามาวัด
ก่อนก่อนก่อน เสื้อทองวิ่งมาหากูแล้วก่อน ก่อนมันจะซ้ำกูก่อน ก่อนทางกูหน่อย
มาวัด
อัดเอออัด
Double kill.
ก่อนสู้กูได้ก่อนสู้กูได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าแล้วก่อนก่อนก่อนซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือโคโน่ซ้ายมือมือก่อนก่อนหลังหลังหลัง
ฮะ
ก่อนเยอะเยอะก่อนเยอะเยอะ
Triple kill.
อย่ามันชุบได้อย่ามันชุบได้
ไม่ทันหรอ
มากับดีอัดอัดใส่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  อัดนัวอัดนัวอัดนัว กูโดนเล่นกูโดนเล่นแทน
ไงวะ
Quadra kill.
มามันมาว่ะมันมาว่ะ
Dominating.
มันมามึงก็มาดิน้อง ไหนวะไหนว่าดัก มาโอ้ยตายเลยว่ะ ชุบชุบชุบลุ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 โอ้โห
กูได้สี่พันกว่าคิวแล้ว
เดี๋ยววิ่งขึ้นไป กูเป็นคนเยอะอะ ก่อน ดาว
นอนเชียว ใครแบกวะ
ใครแบกวะมันไก่นะ
ใครแบกวะ โคตรโหดเลย